ยังไงคะเพราะว่า เราแบบพยายามอยู่แต่ก็จะไปให้เขาแก้ไขนะคะให้เขาแก้ไขให้
ถ้าจะบอกว่ามันไม่มีแดดเลยเนาะ
ค่ะ
เนาะ
ท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ
คุณคคนนดูไม่ได้เลยไม่แจ่มค่ะ
รับชมใหม่นะคะฝากติดตามที่ท่านไหนที่ อ่าเป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากเป็นแบ่งปันให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือใครที่เรารักนะคะ อยากได้ชม ความหล่อนะคะ ความน่ารักของลุงพลและก็น้องเลขาทนายตั้มนะคะ ทนายตั้มสิทธานะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ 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 ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบพระคุณมากนะคะ ที่กดไลค์ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ชื่นชอบนะคะ ชมบรรยากาศอ่า
อย่าห่วงเขาเลย
มัมคอนแทคนะคะ ที่อำเภอวังน้ำเขียวมัม
เออให้เขาไปทำเถอะ
จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะคะ ตอนนี้กำลังรอทนายตั้มกันนะคะ
ก็ผมได้ยินว่าลาวชนะ
น้องเสื้อดำนะคะมีช่อง YouTube ว่าตามติดตามติดเต็นท์นะคะ ช่อง YouTube ตามติดเต็นท์น้องเป็นเลขาของทนายตั้มสิทธานะคะ
ผมบอกว่าลาวลาวชนะอะไรนะลาวชนะ
เราชนะ
เรา
ไทยเราชนะแต่เราแพ้ <laughs> เขาชนะเราแพ้ โครงการเราชนะค่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ที่ทุกคนได้ตังเราชนะค่ะ ที่ทุกคนที่ผ่านเกณฑ์นะคะ
คนละแบบนะครับ
กกอกย้าย วันนี้ยูทูบเบอร์กกอกนะคะ ย้ายทีมมาที่นี่หมดนะคะ ประมาณเลยห้าสิบชีวิตค่ะ ไม่แน่ใจว่ากกอกล้างหรือล้างหรือเปล่านะคะ วันนี้ กกอกล้างไปด้วยยูทูบเบอร์นะคะ <laughs> คุณพรพิมล
เราจะไปเขาใหญ่ วันนี้หรือ
เที่ยวให้มวนมวนเด้อวสันนั่นแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณพรพิมลนะคะ จะเที่ยวเผื่อนะคะ เที่ยวด้วยดูดูลุงพลไปด้วยนะคะใครน้อให้พลังมา แดดจ้านะคะ มองหน้าจอไม่เห็น ค่ะ น้องเปิดช่องเมื่อเร็วๆนี้นะคะ น้องตามติดเต็นท์นะคะเลขาลูกทนายตั้มสิทธานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามช่องตามติดเต็นท์ของ น้องเลขาทนายตั้มสิทธาด้วยนะคะ น้องคนหล่อๆเสื้อทีเชิ้ตสีดำนะคะ ใส่เกงยีนนะคะ ยืนคู่กับลุงพลอยู่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่มัมคอนเทคนะคะมัมคอนเทคกระท่อมของแม่อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดโคราชนะคะ จะอยู่ที่นี่ประมาณ จะอยู่จะอยู่วังน้ำเขียวกันประมาณสองคืนสามวันนะคะทริปนี้ลุงพลพามาเที่ยววังน้ำเขียวกันสองคืนสามวันนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับค่ะ ตอนนี้ลุงกำลังรอทนายตั้มสิทธานะคะแต่ว่ามี
ฝากสวนมะยงชิดพี่เสือโชคด้วยนะครับ
แต่ว่าน้องที่เป็นเลขาทนายตั้มสิทธานะคะน้องมารอรับลุงพลตั้งแต่เมื่อคืนตอนตีหนึ่งแล้วนะคะ
อยู่ที่อำเภออะไรนะ อำเภออะไร มะยงชิด
เราออกเดินทางกันประมาณเจ็ดชั่วโมงนะคะแวะนู่นนี่นั่นประจำอยู่เรื่อยๆนะคะ จนมาถึงออกห้าโมงยี่สิบนะคะ ถึงประมาณตีหนึ่งกว่านะคะ
เสียบเข้าไปเลย วิ่งเข้าไป
ไปไหมไอ้ไทยบ้าน ไปถ่ายรูปเร็ว
แมงแมงกะทอง หาทางเข้าข้างหลังก็ได้
ตามติดเต็นท์ตามติดลุงพล เพื่อได้ถ่ายรูปสวยๆ
ไปบ้านนอกเด้อไปเร็ว มองกล้องนะครับ
วันนี้ได้ถ่ายกับหนุ่มหล่อ
ถ่ายกับหนุ่มรอค่ะ
หนึ่งสองสาม สักครู่สักครู่แม่กระทองสักครู่นึง
ตอนนี้กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ ช่วงที่รอทนายตั้มสิทธากลุ่มยูทูบเบอร์กำลังถ่ายรูปนะคะ
โอเคครับผม
ถ่ายรูปลุงพล
เรียกนั่ง โอเคหนึ่งสองสาม
กดให้ กดให้พี่จักบาทนะบดบดไทยก็ได้กดบ้างคือของซื้อ
เยี่ยมครับผมดีมากครับผม
ขอบคุณหลาย
โอเค
ไม่ถ่ายก็ได้
ตั้งของนู่นเหรอ มา
เข้าเลยค่ะพี่เข้าเลย เข้าเลยค่ะเดี๋ยวหนูให้ ตอนนี้ช่วยพี่ๆเขาถ่ายรูปเก็บไว้นะคะภาพบรรยากาศกับลุงพลนะคะ โอเคไหมคะพี่โอเค เก็บไว้แล้วเป็นที่ระลึกนะคะโอเคค่ะ
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ค่ะน้อง
อะไรมากมาย
แรกๆที่ได้ใกล้
พี่ค่อยไปพี่ค่อยแคปเอานะคะ
ค่ะเดี๋ยวค่อย
ตอนนี้ทุกคนกำลังอ่าถ้ามีโอกาส
มาเร็วๆเพิ่งยังมีเวลาอยู่ ไปถ่ายเลยเป็นที่ระทึกไป
กำลังถ่ายไว้อยู่
จ้ะไปเลยเจ้าเดี๋ยวแคปหน้าจอเอาไปเลยเลยจะไปถ่าย
สามสอง
พี่ต่อตอนนี้รับชมบรรยากาศลุงพลแล้วก็น้องสามตอนะคะ
โอเคครับ
สามตอ Channel นะคะ
เครื่องมัน
ตามติดเต็นท์ Channel ให้โอกาสยูทูบเบอร์ได้ใกล้ชิดโดยการถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะคะ ใครที่อยากถ่ายรูปกับลุงพลมาเลยค่ะมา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 ทางบ้านอยากถ่ายไหมคะทางบ้าน นั่งรถมาเลยค่ะผู้ใดอยากถ่ายรูปกับลุงพลนั่งรถมาเลยเด้อมีเด้อ
ทำไมต้องลงแล้วพี่หน่อย คนจะได้ไปดูเจ้า
ไปโอ้ขอบคุณค่ะคุณลุงพลขอบคุณค่ะน้องสามตอนะคะ เลขาเลขาทนายตั้มสิทธานะคะ ตอนนี้เรากำลังรอทนายตั้มสิทธาอยู่ นี่น้องอดิศรนะคะ
จะเป็นทีมงานนะเป็นทีมงาน
โอเคนะลงมาไม่เป็นไร
น้องอดิศรเอาพี่ต๊อก
ใครจะถ่ายกล้องผม ยี่สิบบาท
ตัดเอา
อ่ามา
บรรยากาศช่วงเช้านะครับผม
ส่งไลน์ให้แล้วโอนมาเด้อยี่สิบบาทเด้อ
อยากถ่าย
นี่ครับดูกันนะครับ
ชมบรรยากาศการถ่ายรูปนะคะลุงพลให้ยูทูบเบอร์เขาไปถ่ายรูปนะคะ เป็นที่ระทึกนะคะ
มาดามสวยครับ
ค่ะ
ยี่สิบบาท
สองร้อยครับสองร้อยสองร้อยครับ
ยี่สิบนะยี่สิบนะ
ปิดเสียงแล้วครับปิดเสียงแล้วครับไม่เชื่อมาดูได้นะครับ
ยี่สิบ
วันนี้นะครับชิวนะ
ห้ามก่อนนะถ้ากอดแล้วหนึ่งร้อยเลยนะ ถ้ากอดลุงละร้อยหนึ่งนะกอดถ้ากอดหนึ่งร้อย
ไม่ชัดเลยเปล่าลูกปรับปรับไปที่เจ็ดร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวจะอัดมาให้นะ ที่บ้านเขากอกกันมาป่ะครับ นี่ที่บ้านเขากอก
นี่ครับให้บ้านเขาก่อนครับเสือกุ๊กกอกมาด้วยครับ
หมดยัง
อ๋ออันนั้นเขากล้องเขาเองกล้องไม่เสียตังค์อันนั้นน่ะ
สวัสดีครับเอฟ ซีทุกท่านที่เข้ามาแมงเต่าทอง Channel นะฮะตอนนี้แมงเต่าทองขายสอง
ของผมเสียตังค์นะ
วันนี้กกนักกกอกน่าจะล้างนะคะตอนนี้
กล้องแล้ว ขอบคุณนะฮะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจเรานะฮะ
ตามลุงพลมากันหมดนะคะยูทูบเบอร์
แมงเต่าทองมีโอกาสได้มา
เหลือในโพธิอยู่เฝ้าร้านเฝ้าบ้าน
ทำการไลฟ์สดตอนนี้
อันนี้สองร้อยนะ
เสร็จเขามารถพี่จิมกำลัง
เรียบร้อย
support
สองร้อย
พี่จิม support ถ่ายรูปรูปละเศร้ากอดรูปละร้อยว่าสั้น พี่จิมว่า
อ๋อ
ถ้าผู้ใดกอดลุงพลถ่ายรูปเก็บหนึ่งร้อยผู้ใดถ่ายรูปซื้อๆเก็บเศร้าหนึ่ง
เอา
งัดเบาๆหน่อยครับ
เอาแมงกะบี้ยี่สิบบาท
อ่า
อย่ายืนแถวตรงอย่างนั้นไม่ใช่นักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวป้าออกก่อน
เข้ามากดไลค์ อันนี้แมงกะบี้
ชมเบื้องหลังการถ่ายภาพหล่อนะครับ
อ่า อ่าหนึ่งสองสามเอากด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 เออหนึ่งสอง
เบื้องหลังการถ่ายภาพหล่อนะคะนี่ของแมงกะบี้
อ่ายี่สิบ
อ่าขอบคุณครับผมป้าอยู่ไหนป้าอยู่ข้าง
ป้ามา
ฮะ
ในนะจ้าขอบคุณนะครับคุณแนนซี่ไทย
โอ้รับเล่เลย
ใครรับเละพี่จิมมี่หรือลุง
มามาไปอ่านข่าวอยู่
สู้ๆนะคะแอดคุณอมพรแคมเบลนะฮะ
อ่าอ่ายี่สิบบาทเด้อแมงกะบี้เข้ารอบสองสองร้อย
สวัสดีครับคุณน้ำ ตาตอนนี้พระอาจารย์พระอาจารย์สมจิตก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้แมงเต่าทองด้วยนะครับ
รอบสองนี่สองร้อย มาไทยบ้านนอกเด้อยี่สิบ
ขอบคุณมากๆนะฮะ สวัสดีคุณโฮสวยบรรยากาศดีค่ะใช่เลย
ไทยบ้านนอกวันนี้ไทยบ้านนอกเด้อ
มามามา
ครับอยากให้มาเยี่ยม
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกไว้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอายี่สิบบาทเรียบร้อย
โอ้คุณไอ้ไทย่บ้านนอกค่ะไอ้ไทยบ้านนอก ฝากช่องไอ้ไทยบ้านนอกเลยเด้อค่ะเด้อมาแตะไกลได้แต่ผู้ไทยแล้วนั่น
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
สวัสดีครับ
นี่นะครับภาพบรรยากาศนะครับ
ตอนนี้เราจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับ ใครมีไลน์กลุ่มก็